สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง อยู่ที่นาของสาวหลง บ้านนาเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย อีแม่เพิ่นได้เห็ดปวก อันนี้คือเห็ดปวกเดือนเก้าเดือนสิบเด้อพี่น้อง เห็ดปวกจิก ป้าทุ เดือนเก้าเดือนสิบแล้วดำไห้ดำนาซามาซายังบ่แล้วอยู่เนาะ ได้บ่ ไปหาอีกแล้ว ได้น้อยนึง เฮ็ดได้ได้กินอันนี้ แกงพี่น้อง ทำเมนูแกงเห็ดปวก อันนี้เพิ่นมาอีกรอบหนึง โอ้ดอกนี้คือตุ้ยแต่ว่า เห็นแต่ใน เฟซบุ๊ก พี่น้องเอ่ย พากันลงได้เฮ็ดสนั่นอยู่ พี่น้องสาวเหลียว <laughs> เห็นแต่เพิ่นลง เฟซบุ๊ก พี่น้องสาวเหลียวได้เฮ็ดปลูก ป้าทุแสดงว่าเฮาดำนานี่ก็ล่าอดีซะเนาะ จนเฮ็ดตัวนี้ออกยังบ่แล้ว ส่วนข้าวในนาเขาเองก็แตกเหงาแตกกอเบิดเลยแหละพี่น้องเอ้ย แต่หน้าเพิ่นยังบ่แล้ว เมื่อนี้บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้พักผ่อนเมื่อยแฮงเนาะ ลกก้าสามมือ สามมือกับสาวมาซามือจนโพง เจ็บ เจ็บกระตุนกระโต แล้วก็บ่ได้ไป เพราะว่าอ้ายเพิ่นเอาคนมาดำ เอาคนมาดำซอยสองมือแล้วก็สองคนนี่ก็เป็นคนลกก้า บ่ทิ้งกะไถนาให้เขาคนก้าให้เขา ส่วนเฮาสองคนก็พากันลุยก้า ส่วนป้าก็ จักเฮ็ดสั่งงอบๆแงบๆ เจ็บแอวพี่น้องเอ้ยโลก้าเมื่อยกว่าฮอดดำนา เขามาซอยซองมือหั่นก็ยังบ่แล้วได้ ยังหลายอยู่
ใช่เห็ดเงิน
เห็ดเฟืองเลือกซำนี้ เห็ดเฟืองก็มันอยากเบิดเลยนะจะเบิดยามเลย ได้สี่ไข่นะ หลายเติบเลยพี่น้อง ฮะ จักเพียง หลายเติบเลยพี่น้องเห็ดนี่ได้สิให้เบิ่งเนาะลืมให้เบิ่ง นี่พี่น้องนี่ มันหักดอกบ่ใหญ่มันเป็นเห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้ำแกงพี่น้องเอ้ย มันบ่คือเห็ดปวกปีเด้อเนาะเห็ดปวกปีเลยดอกสำนิ้วมือนิ้วมือนี่ สำนี้ละ เสขุด เตียนมันละกะล่างแกงพี่น้อง สิบเอ็ดโมงปลายเลย เมื่อเช้านี่เพิ่นก็แกงมาให้กินเนาะ หวานหวานจุ๊ยๆ หลายอีหลี ถ้าเป็นดอกใหญ่นี่แฮ่งสิหลาย อันนี้จะได้มันเป็นดอกน้อยซื่อๆมันเลย หลายก็คือน้อย โอ้ คนนั่งอยู่ก็กินอยู่ก็ได้ หูพาหมอ
มันมีลวดเอาลวดมาสอด
เกือบเต็มหม้อพี่น้องเอ้ย บัดแล้วอัน มันห่อนมันโยบมันก็สิยังหน่อยหนึ่งแหละ ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะวาบมาตอนล้างเลย ตอนอันแกงเลยพี่น้อง ฟ้าวแห้งหิวข้าวแล้ว เกือบไว้ก่อน ลุกไวๆดีกว่าอันนี้ก็ได้ เพ่บเลยเตาก็ได้ กดแล้วได้ไหม
ใกล้สิชุบก่อน เอาลง
ว้า น้ำเยอะจัง
เอาต้องใส่น้ำแล้ววะ
ใช่ใช่เลย ดีพอดีพอดีสุด
ใส่ใส่ใส่น้ำละ
คุ้ยโลเล่โลเล่อยู่มันไข่คืออัน
ทำเพื่อเอาไปเลย ความจ้ะแต่หมดกิน หนักนะ พวกนี้ความ
ปลาแดกก็จะหมดแล้ว อืม
เปลี่ยน
โลบกล้าขล้นเหง ผักสไลด์ลงหรือบ่
อืม สิปุ่ม ใส่พอปากของปุ่ม ใส่ไปเลย
มะละขี้นกอ่ะบ่เห็นจำเนาะกองไก่โพด แกงใส่มะละขี้นกเด้อพี่น้องกระใบมันพร้อมเนาะ เก็บจากสวนของเฮาเอง อันนี้ก็คือผัก ผักอันสไลด์ แล้วก็ เฮ้ยจองนี่ก็ได้ ผักมังหะ บ้านเฮาเอิ้นผักมังหะ คนไทยเพิ่นเอิ้นมะละขี้นก บัดสิปรุงจั่งใส่ พดได้ที่เลย หม้อแล้วสิคว่ำให้ มีทั้งผักกีตูแล้วก็ผักมะละขี้นกนี่พี่น้อง กินได้บัดนี้ อืม หวานหวาน ตักออกเลยตอน แกงแบบบ้านๆพี่น้อง บอกคือใส่หมากอันนี้คือผักเขาคือใส่ผักขมเนาะ มันเป็นอะไร เห็ดปวกนี่ก็หวานจ้อยจ้อยพี่น้อง บอกสิเอาหมากอันนี้ไปซีมเบิ่ง
เอาตักนะ
ตักแล้ว แคปเป็นรูปนี่ มาเด้อพี่น้องข้าวเที่ยงนำกันเด้อมื้อนี้แกงเห็ดปวกเดือนเก้า ยั่วยั่วยับนะแม่สิโคมมาความพดเลย อืม ฮ้อนฮ้อน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
หอม
ซีม ต้องอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่าเห็ดมันหวานพอโทกินดูแม่หมากอันค่ะ
กินกันยาก
กินไวเลยถ่ายบ่ทันซ้ำ <laughs> บ่ได้ห่อนจักดีหรอก คมนะหรือหวาน
คมนะ
เพิ่นเป็นคนหมักคมพี่น้องเอ้ย ซักมาแล้วหักมาแล้วครึ่งหนึ่งพี่น้องสิซีมสู่เบิ่ง <laughs> ในมันนี่แซ่บอยู่แต่ก็ เปลือกมันนี่บ่เท่าใด แต่ก็บ่ได้ขมขนาดนั้นเด้อ แซ่บเชย อืมทำบ่จังกินเนาะหมากดิบหมากบ่สุกมันน่าจะคมกว่านี้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ รอบที่สองของปีได้กิน อ่ะแต่ละเถื่อเห็นแต่เขาเช้าหนุ่ยได้ เป็นกระต่าเป็นกระต่า แล้วระเบิ่งเขากิน แซ่บกว่าเห็ดปวกปีนั่นน่ะ หวาน ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาหน่อยเด้อ อันนี้กาบ้านค่อยเอิ้นว่าเห็ดปวกน้ำแกง เห็ดปวกเดือน สิบเอ็ดบ่แม่นหรือเดือนเก้า
เก้าเดือนสิบ
เดือนเก้าเดือนสิบ เห็ดปวก จิก สำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วพี่น้อง